เมียว เมียวเมียวเหมือนแมวไหมคุณผู้ชม ทาสแมวอย่าเพิ่งตกใจวันนี้จะพาไปรู้จักกับแมวทรายกันค่ะ เปิดคลังสารดีวันนี้คุณผู้ชมจะพาทาสแมวทั้งหลายนะคะไปชมความน่ารักแบบมุ้งมิ้งมากๆเลยของเจ้าแมวทรายซึ่งหายากมากๆเลยนะคะซึ่งแมวทรายนะคะต้องบอกว่าเป็นแมวที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกชนิดหนึ่งนะคะตัวผู้เต็มวัยมีน้ำหนักเพียงแค่ สองจุดหนึ่ง ถึง สามจุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้นเองส่วนตัวเมียเนี่ยหนักเพียง หนึ่งจุดสี่ ถึง สามจุดหนึ่ง กิโลกรัมค่ะต้องบอกว่าแมวทรายเนี่ยเป็นแมวที่เกิดมาเพื่ออาศัยอยู่ในทะเลทรายโดยแท้จริงเพราะว่าอุ้งเท้าของเขานะคะจะมีขนเพื่อช่วยป้องกันความร้อนจากบนพื้นทรายนั่นเองนะคะและยังช่วยเก็บเสียงขณะเวลาเดินอยู่บนพื้นผิวที่หยาบร่วนอีกด้วยเมื่อเดินบนทรายค่ะแทบจะไม่ปรากฏรอยเท้าของเขาเลยค่ะประสาทหูไวมากเหมาะสำหรับการล่าเหยื่อในพื้นที่ที่แบบเหยื่อหายากนะคะคาดว่าแมวทรายเนี่ยได้ยินเสียงอัลตราโซนิกจากเหยื่อที่อยู่ใต้ดินได้อีกด้วยนะเจ้าแมวทรายเนี่ยเขาจะหากินในเวลากลางคืนค่ะส่วนเวลากลางวันมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในโพรงค่ะที่ขุดไว้ตามเนินทรายนั่นเองในดงไม้นะคะนอนอยู่ไม่ไกลจากปากโพรงอาหารของเขานะคะก็จะเป็นสัตว์เล็กๆค่ะเช่นหนูนกกระต่ายป่าสัตว์เลื้อยคลานเดี๋ยว <laughs> สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กตรงไหนก่อนแมลงค่ะแล้วก็มีระยะทางในการออกหากินเนี่ยไม่ไกลเกิน ห้าถึงสิบ กิโลเมตรเดี๋ยวมันไกลนะเธอด้วยรูปร่างลักษณะนะคะที่น่ารักมากๆนะคะทำให้แมวทรายได้รับความนิยมในการเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ค่ะแล้วก็ถูกจัดแสดงในสวนสัตว์ด้วยรวมถึงนะคะมีการล่าเป็นกีฬาและการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยอันนี้น่าสงสารมากคุณผู้ชมเลยทำให้เป็นเหตุที่ทำให้แมวทรายเนี่ยหายากแล้วก็ลดลงเรื่อยๆโดยภาพนี้นะคะเป็นภาพเคลื่อนไหวของลูกแมวทรายซึ่งต้องบอกว่ายังไม่มีใครเคยบันทึกได้เลยนะจนกระทั่งเดือนเมษายนนะคะปี สองพันสิบเจ็ด มีการถ่ายภาพเคลื่อนไหวของลูกแมวทรายได้เป็นครั้งแรกของโลกค่ะโดยสถาบันแพนเทราค่ะซึ่งเป็นสถาบันที่ศึกษาเกี่ยวกับสัตว์จำพวกแมวและเสือโดยเฉพาะเลยโดยลูกแมวในคลิปนี้นะคะเป็นลูกแมวทรายที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายซาฮาราค่ะในประเทศโมร็อกโกคาดว่ามีอายุประมาณ หกถึงแปด เดือนจำนวน สาม ตัวค่ะโผล่ออกมาเล่นนอกโพรงโดยเชื่อว่าแม่แมวทรายเนี่ยน่าจะออกไปหาอาหารอยู่นะคะลูกๆก็เลยแบบว่าได้โอกาสออกมาเล่นแล้วก็ทำให้พวกเราได้เห็นคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้นั่นเองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสารคดีมีชีวิต